ตำนานเทวดานพเคราะห์ พระพุธเทวบุตร เทวดาผู้รักษาคนเกิดวันพุธ อุปนิสัยของผู้เกิดวันพุธ ตามตำราโบราณกล่าวไว้ว่า ผู้เกิดวันพุธเป็นผู้มีไหวพริบดี เรียนรู้ง่าย รักความสงบ และมักมีเสน่ห์ในคำพูด เป็นคนพูดเก่ง เข้ากับคนได้ดี มีความคิดสร้างสรรค์ และมีเหตุผล แต่ก็ต้องระวัง เพราะหากใช้คำพูดผิด อาจสร้างศัตรูโดยไม่รู้ตัว ผู้เกิดวันนี้ควรฝึกสติในวาจา เพราะคำพูดเปรียบดังมีดคม ใช้ดีเป็นเครื่องมือแห่งธรรม ใช้ผิดเป็นอาวุธแห่งกรรม พระพุธเทวบุตรจึงถือเป็นเทพแห่งปัญญาและวาจา ผู้คุ้มครองผู้ที่รู้จักพูดดี ทำดี และคิดดี การกำเนิดของพระพุธเทวบุตร ในยุคที่สามโลกยังสับสน หลังจากที่พระอังคารปราบมารแห่งโทสะได้แล้ว ยังคงมารมายา อสูรแห่งคำลวง ที่ชักใยให้ผู้คนหลงผิดด้วยคำพูดสวยหรู มันแฝงตัวในเสียงแห่งลม ใช้ถ้อยคำล่อหลอกให้มนุษย์ทะเลาะกัน จนสวรรค์และโลกเกือบแตกแยก พระอิศวรเห็นดังนั้นจึงมีพระดำริว่า เมื่อมีไฟแห่งสุริยะ มีเย็นแห่งจันทรา มีแรงแห่งอังคาร จักต้องมีผู้สร้างดุลแห่งคำ วาจาที่นำสัจจะคืนสู่โลก พระองค์จึงทรงนำแสงสีเขียวแห่งปัญญาจากเนตรของพระนารายณ์ ผสมกับสายลมแห่งสัจธรรม และเสียงสวดแห่งพระพรหม รายเวทแปลงเป็นเทพรูปงาม ผิวกายสีเขียวอมทอง ทรงพระเกศายาวพลิ้วดังสายลม พระเนตรเปล่งแสงแห่งเมตตา มีคชสารขาวเป็นพาหนะ เมื่อถือกำเนิดขึ้น พระอิศวรประทานนามว่า พระพุธเทวบุตร ผู้ส่องแสงแห่งสติและเป็นเสียงแห่งธรรม ตำนานการปราบมารแห่งมายาของพระพุธเทวบุตร ครั้งหนึ่ง มารมายาได้หลอกลวงมนุษย์ทั้งหลายให้เชื่อในสิ่งเท็จ ใช้ถ้อยคำสวยงาม แต่เต็มไปด้วยพิษของความโลภและอวิชชา มนุษย์จึงฆ่าฟันกัน เพราะวาจาที่บิดเบือน พระพุธเทวบุตรเสด็จลงมายังโลกมนุษย์ แปลงกายเป็นนักบวชรูปหนึ่ง เดินผ่านหมู่บ้านที่กำลังทะเลาะกัน แล้วตรัสเสียงอ่อนโยนว่า เจ้าทั้งหลายได้ยินแต่เสียงของมาร แต่ไม่ได้ฟังเสียงของใจ มารมายาโกรธนัก แปลงเป็นพายุคำพูด สร้างเสียงก้องจากทุกทิศ ทำให้ผู้คนหลงทาง แต่พระพุธเทวบุตรนิ่งสงบ หลับตาแล้วกล่าวคาถาแห่งสัจจะว่า สัจจัง เวอมตาวาจา คำจริงเท่านั้นคือทางไม่ตาย แสงเขียวแห่งธรรมส่องออกจากริมพระโอษฐ์ พายุแห่งคำลวงจึงสงบลง มารมายาพ่ายแพ้ด้วยพลังแห่งความจริง พระพุธเทวบุตรตรัสว่า คำพูดที่ไม่ประกอบด้วยธรรมะย่อมทำลายโลก แต่คำพูดที่เปี่ยมด้วยสติย่อมสร้างโลกให้ร่มเย็น จากนั้นพระอิศวรจึงแต่งตั้งให้พระพุธเป็นหนึ่งในเทวดานพเคราะห์ ประจำทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นเทพผู้ปกครองแห่งปัญญา คอยชำระคำพูดของมนุษย์ให้กลับสู่ทางธรรม การปฏิบัติตัวให้พระพุธเทวบุตรคุ้มครอง ผู้ที่เกิดวันพุธจะได้รับพลังแห่งสติและปัญญาหากปฏิบัติดังนี้ พูดจริง พูดดี พูดให้เกิดประโยชน์ อย่าใช้คำโกหก คำประชด หรือคำทำร้ายผู้อื่น เจริญสติในทุกการพูดและการฟัง ก่อนพูดให้ถามตนว่า คำนี้จำเป็นไหม คำนี้มีประโยชน์ไหม ฝึกปัญญาให้รู้เท่าทันใจตนเอง อย่าหลงตามอารมณ์และคำของผู้อื่น ทำบุญด้วยการให้ธรรมะและให้แสงปัญญาแก่ผู้อื่น การสอน การชี้แนะ การพูดให้กำลังใจ คือการถวายพุทธบูชาแก่พระพุธเทวบุตร การบูชาพระพุธเทวบุตร วันบูชา วันพุธ เช้าหรือก่อนเที่ยงวัน ทิศบูชา ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ของบูชา ดอกไม้สีเขียว เช่น ดอกกล้วยไม้เขียวหรือดอกพุดตาลเขียว ผลไม้สีเขียว เช่น แอปเปิลเขียว มะม่วงอ่อน ธูป สิบเจ็ด ดอก น้ำสะอาด คาถาบูชาพระพุธเทวบุตร ปโสปสัง มหิเทวัง พุทธเทวังนมามิหัง ปัญญาวาจาสุทธิ สุขขังพลัง เมตตาธัมมัง วิธีสวดบูชา ตั้งนะโมสามจบ สวดอิติปิโสเก้าจบ แล้วตามด้วยคาถาพระพุธเทวบุตรสิบเจ็ดจบ ขณะสวดให้นึกถึงแสงสีเขียวอ่อนออกจากกลางใจ แผ่ออกมาครอบคลุมตนเองและคนรอบข้าง ผลแห่งการบูชา เมื่อบูชาด้วยใจบริสุทธิ์จะได้รับผลดังนี้ มีวาทศิลป์ มีเสน่ห์ในคำพูด สมองปลอดโปร่ง ตัดสินใจด้วยสติ ชนะมารแห่งคำลวง ได้รับเกียรติจากผู้ใหญ่ และมีโชคลาภจากการเจรจา พระพุธเทวบุตรสอนว่า ผู้มีสติในวาจาย่อมรักษาศีลโดยไม่รู้ตัว ผู้มีธรรมในใจย่อมพูดด้วยแสงแห่งเมตตา จงใช้คำพูดสร้างไม่ใช่ทำลาย จงใช้ปัญญาเข้าใจไม่ใช่เอาชนะ แล้วพระพุธเทวบุตรจะอยู่กับท่านเสมอ อนุโมทนาสาธุ